เจ็ดสิ่งที่ได้เห็นหลังเกมแดงเดือดลิเวอร์พูลนั้นถล่มไป สาม ประตูต่อศูนย์จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกนะครับเจ็ดสิ่งที่ได้เห็นหลังเกมแดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลเจอกับแมนยูมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีความแตกต่างนะกับเกมก่อนหน้านี้นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับสามารถรับชมผมได้ทุกช่องทางเลยแอปแดงแอปฟ้าแอปทุกแอปรับชมได้หมดโอเคไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นสิ่งแรกที่เราได้เห็นรูปแบบการยืนตำแหน่งของลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดนี้มีรูปแบบที่แตกต่างออกไปและออปชันในการใช้ที่ต่างกันไปด้วยโดยรูปแบบแรกเลยก็คือนะครับเป็น สาม สอง ห้า ก็คือจะมีกองหลัง สาม คนมิดฟิลด์ตัวกลางเบอร์ หก สอง คนนะครับแล้วก็เทรนต์อาร์โนนั้นขยับขึ้นไปเป็นปีกขวาเลยในจังหวะนี้โดยรูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบการเซตที่ค่อนข้างชัวร์เลยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับถ้าทางด้านกองหลังลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถจ่ายบอลขึ้นกองกลางได้ก็จะสามารถตอแตะกันได้เลยนะครับอย่างฟานไดเนี่ยก็คือจะสามารถส่งให้โคนาเต้ก็ได้หรือโรเบอร์สันก็ได้และเมื่อทางด้านแมนยูนั้นเริ่มไล่ขึ้นมาไล่ press ขึ้นมานะครับมันก็จะเกิดช่องว่างแดนกลางจะสามารถส่งให้กาเฟนแบกได้หรือนะครับถ้าแบบว่าแน่นจริงๆแล้วก็สามารถจ่ายออกข้างนะครับให้กับเทรนต์อาร์โนได้ซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบแรกนะครับที่เราได้เห็นนะครับการเซตบอลขึ้นไปของลิเวอร์พูลในเกมนี้หรือรูปแบบที่ลิเวอร์พูลนั้นใช้ตั้งรับนะครับเวลาแมนยูนั้นเซตเกมขึ้นมาคือจะให้ใช้ในระบบนะครับ สี่ สอง สี่ โดยจะให้กองหน้า สี่ คนเลยนะครับก็คือโซเวอร์สไลน์นั้นยืนไปกองหน้าด้วยยืนแผงและนาบเดียวกันเพื่อกันไม่ให้แมนยูนั้นสามารถเซตบอลมาหามิดฟิลด์ตัวรับได้คือบีบให้แมนยูนั้นส่งบอลนะครับออกแนวข้างไปซะเป็นฟูลแบ็กอะไรก็แล้วแต่นะครับและนะครับก็พยายามโลนักเตะไปนะครับเพื่อทำการปิดแนวส่งจึงทำให้แมนยูนั้นไม่สามารถส่งบอลนะครับเกินแดนครึ่งสนามได้เลยหรือถ้าส่งก็จะใช้เป็นรูปแบบการสาดยาวการโยนขึ้นไปซึ่งอันนั้นก็จะถูกโคนาเต้แล้วก็ฟานไดนั้นเก็บกินตลอดเลยซึ่งรูปแบบนี้ถือว่าเล่นได้ work มากๆเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับในการเล่นเกมรับไปต่อเรื่องที่สองอาร์เนอร์สล๊อตนั้น manage ให้ลิเวอร์พูลนั้น press บอลนะครับในจังหวะจากคนที่ถูกต้องเพื่อทำการ save แรงนักเตะนะครับยกตัวอย่างง่ายๆช่วง สิบห้า นาทีแรกเราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ press มากมายอะไรแต่ใช้จังหวะนะครับก็คือการยืนปิดนะครับปิดมุมในการส่งของแมนยูปิดนะครับการจ่ายทะลุช่องของแมนยูนะครับเพื่อนะครับไม่ให้แมนยูนั้นสามารถต่อบอลข้างหน้าได้อย่างง่ายดายและเมื่อถึงจังหวะบางจังหวะลิเวอร์พูลนั้นก็จะไล่ press ในทันทีแต่ถ้า press ไม่ได้นะครับพวกเขานั้นก็จะกลับมายืนเหมือนเดิมก็คือไม่ได้บ้าไล่ press เหมือนเมื่อก่อนแล้วและนะครับก็จะใช้จังหวะจากโคนนะครับเพื่อ manage ให้ครบ เก้าสิบ นาทีก็คือมีแรงให้มันวิ่งให้ได้ เก้าสิบ นาทีโดยรูปแบบการไล่ press นั้นก็คือปิดทางจ่ายที่ผมพูดไปแล้วว่าพยายามประกบเป็นตัวต่อตัว man mark ไปเลยนะครับจึงทำให้แมนยูนั้นจ่ายบอลออกยากมากๆและเมื่อจ่ายช้าปั๊บก็จะถูกลิเวอร์พูลนั้นเข้าแย่งบอลในทันทีและสามารถตัดเกมได้แบบนี้ในหลายๆจังหวะไปต่อเรื่องที่สามเทรนต์อาร์โนนั้นไม่จำเป็นต้องเล่น invert full back แล้วเล่น wing back เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็สามารถเล่นได้และดีด้วยซ้ำโดยรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยในยุคหลังๆก็คือจะให้เทรนต์นั้นเล่นเป็น invert full back ใช่ไหมซึ่งมันก็จะใช้พละกำลังพอสมควรเพราะเดี๋ยวต้องหุบเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงไปนะครับแต่เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ยุคของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นเทรนต์ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปสุดเหมือนเดิมแล้วยืนนะครับติดริมเส้นได้เลยในการเป็นฟูลแบ็กนะครับบางจังหวะนั้นก็จะขึ้นไปเมื่อเก็บบอลได้และจุดเสียเก่าของเทรนต์เลยนะครับเรื่องความฟิตนี่แหละเห็นหลายๆเกมเลยว่าเทรนต์นั้นเนี่ยไม่เคยวิ่งได้ครบเก้าสิบนาทีคือช่วงหลังๆจะเริ่มป้อแป้แล้วและไม่สามารถไล่ press บอลได้แต่พอรูปแบบการยืนเนี่ยไม่ได้ขึ้นสูงไปเหมือนเมื่อก่อนแล้วจึงทำให้เทรนต์นั้นนะครับสามารถไล่บอลได้อย่างเกมเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเทรนต์นั้นสามารถเข้าในหลายๆจังหวะได้และสามารถ tackle ได้ด้วยและดูจากสถิติเกมนี้นะครับเทรนต์นั้นสามารถ tackle ได้ถึงจำนวน ห้า ครั้งเลยด้วยกัน ซึ่งเยอะกว่าแอนดรูโรเบอร์สันนะครับที่ยืนแบ็กซ้ายนะครับโดยโรเบอร์สันเกมนี้ tackle ไปได้เพียงแค่ สาม ครั้ง ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับว่าเทรนต์นั้นสามารถเล่นเกมรับได้ ถ้าหากเขานั้นถูกจับยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงมากเพราะว่าเทรนต์นั้นขึ้นลงไม่ไหวนะครับตลอดทั้งเกม จึงเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะครับกับแผนของอาร์เนอร์สล๊อตนะครับคือโอเคแหละบางเกมนั้นก็คงจะเล่นเป็น invert fullback เข้ามา แต่นะครับในเกมแบบเนี้ยสามารถเล่นติดริมเส้นได้เลยเป็นฟูลแบ็กปกตินะครับและสามารถทำผลงานได้ดีด้วย ไปต่อที่เรื่องที่สี่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ press เยอะนะครับเมื่ออยู่แดนบนก็คืออาสมมติแมนยูเนี่ยกองหลังนะครับพยายามจะเซตบอลมาลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ press เยอะกดดันอะไรมากมายนะครับให้แมนยูนั้นจ่ายบอลเข้ามาและเมื่อบอลนั้นอยู่ตรงแดนกลาง หรือนะครับก่อนเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นจะรีบเข้า press แล้วก็ตัดในทันที และเมื่อตัดได้ปั๊บนะครับก็จะเล่นบอลในจังหวะเร็วในทันที คือก่อนหน้าเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นบอลต่อแตะไปมาช้าๆใช่ไหมแต่เมื่อตัดบอลได้อย่างเช่นนะครับไอ้ลูกที่ว่าล้ำหน้านี่แหละที่เราจะเห็นว่านะครับร่างกาเฟนแบกนั้นเนี่ยได้บอลใช่ไหมก็พลิกเร็วเลยแล้วก็หลุดตรงกลางเป็นยวงเลยใช่ไหมแล้วก็ส่งไปข้างหน้า ซึ่งจังหวะแบบเนี้ยเห็นในหลาย ๆ ครั้งมากๆเลย เมื่อมิดฟิลด์ได้บอลปั๊บนะครับก็ต้องรีบพลิกให้ไวและเมื่อพลิกไวแล้วนะครับก็รีบส่งหน้าไปให้ไวเลยนะครับคือจะเป็นรูปแบบบอล direct ที่เร็วมากๆเลยนะครับในช่วงจังหวะเกมบุกแตกต่างจากยุคคล็อปนะยุคคล็อปเนี่ยมันจะ direct ตลอดทั้งเกมแต่อันเนี้ยใช้จังหวะเมื่อตัดเกมได้แล้วค่อย direct หรือนะครับกองกลางนั้นสามารถพลิกบอลได้ค่อยๆ direct ขึ้นไปนะครับเพื่อให้แผงกองหน้านั้นเก็บกินกัน ไปต่อที่เรื่องที่ห้านะครับลิเวอร์พูลนั้นจ่ายบอลตามช่องแม่นขึ้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจมากกับการเล่นของลิเวอร์พูลเพราะหากเราจำกันได้ปีที่แล้วลิเวอร์พูลนะเนี่ยถูกประกบแบบไล่ชิดตัวต่อตัวใช่ไหมจากอตาลันตานะครับลิเวอร์พูลไปไม่เป็นเลยจ่ายบอลแกะ press ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับหรือจ่ายบอลสั้นๆตามช่องนั้นแทบไม่ตรงเลยนะครับแต่ปีนี้แตกต่างออกไป ไม่รู้ว่าด้วยรูปแบบการซ้อมแบบไหนนะครับของอาร์เนอร์นั้นทำให้นักเตะมั่นใจขนาดนี้กล้าจ่ายกล้าส่งและจ่ายบอลกันแม่นมากๆเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเมื่อได้บอลนะครับแมนยูไล่ไม่จนเลยนะครับก็คือจ่ายตามช่องนะครับไต่ชิ่งกันไปกันมา จนสามารถหลุดนะครับการ press ของแมนยูได้หลายครั้งนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับไปจ่ายตามช่องไปมาแม่นยำถึงขนาดที่ว่าอยู่หน้ากรอบเขตโทษผู้รักษาประตูนั้นก็เป็นการจ่ายแบบเนี้ยอย่างลูกที่โซโบสไลเนี่ยเกือบจะยิงได้ใช่ไหมแต่ไปจับอีกจังหวะนึงเนี่ยจริงๆเป็นรูปแบบการต่อบอลนะครับตามช่องที่เราได้เห็นตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นสามารถทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับและเกมนี้เนี่ยยังมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นไปอีก ไปต่อที่เรื่องที่หกซาร่านั้นทำสถิตินะครับในการเล่นเกมแดงเดือดนะครับยิงไปถึง สิบห้า ประตูเลยด้วยกัน ซึ่งเยอะที่สุดในเหล่าบรรดาทุกทีมนะครับที่ซาล่าเคยเจอด้วยนะครับโดยสถิตินั้นลงไป สิบหก นัด ยิงไป สิบห้า ประตู แอสซิสต์เลย หก ประตูด้วยกัน ไปต่อเรื่องที่ เจ็ด ผลจากการฝึกซ้อมนะครับเรื่องการปะทะนะครับแล้วก็การดวลเดี่ยวตัวต่อตัวทำให้ลิเวอร์พูลนั้นมีสถิตินะครับการดวลเดี่ยวตัวต่อตัวชนะมากขึ้น เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยปีนี้ลิเวอร์พูลนั้นนะครับสามารถเบียดหรือสร้างแรงปะทะได้นะครับในการเจอคู่แข่งในหลาย ๆ ครั้งนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกใจของแฟนหงกันนะเพราะว่าดูรูปแบบการฝึกซ้อมของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นจะเน้นให้นักเตะนั้นเข้าชนเลยนะครับเหมือนกับเป็นอเมริกันฟุตบอลเลยนะแต่เป็นการชนจริงๆแต่เป็นการชนไหล่ต่อไหล่ไม่ฟาวล์นะครับเพื่ออะไรเพื่อชิงจังหวะในการแย่งบอลได้ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งลิเวอร์พูลสามารถทำได้หรือนะครับเลี้ยงบอลไปก็สามารถชนเข้าไปได้เลยนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นสามารถสร้างโอกาสในการดวลเดี่ยวได้ในหลาย ๆ ครั้ง และสามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้ด้วยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น เจ็ด สิ่งที่เราได้เห็นนะครับหลังเกมแดงเดือดนะครับการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับที่เจอกับทางด้านแมนยูนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมเยือนที่สามารถชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเป็นเหตุผล เจ็ด ข้อแล้วกันนะซึ่งแน่นอนว่าถามว่าทำไมถึงเลขเจ็ดอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าทำไมถึงเลขนี้ แล้วเดี๋ยววันหลังนะครับผมเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับการเล่นของแลนกราเฟนแบกแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับคู่กองกลางของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่ามีสถิติน่าสนใจเลยว่าการเล่นของพวกเขาทั้งสองคนนี้นะครับเป็นอะไรที่สอดประสานดีมาก ซึ่งเดี๋ยวทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนฝากไว้ด้วยละกันนะครับเกี่ยวกับการเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ทีมชาติใช่ไหมจึงทำให้นะครับมันจะไม่มีบอลเลยคิดว่าโอเคเราจะจับนะครับนักเตะแต่ละคนมาสถิติต่างๆ การเล่นต่างๆ มาวิเคราะห์ให้ละเอียดนะครับอีกทั้งอาจจะทำประวัตินะครับนักเตะนะครับตั้งแต่เริ่มเป็นเยาวชนขึ้นมาพวกเขานั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับให้ทุกคนได้รับชม ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ